กลับมากีฬานะครับถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้ทีมฟุตบอลชาติไทยชุดใหญ่ก็อย่างที่เราเห็นแพ้ให้กับญี่ปุ่นไป สี่ ประตูต่อศูนย์แต่เรามีข่าวดีเล็กๆนะครับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดเล็ก ยู ยี่สิบสาม ไม่ก็ไม่เล็กหรอกชุดรองอย่างเนี้ยลงไปแข่งดูไบคัพสามนัดแรกเราชนะสองแพ้หนึ่งมีหกคะแนนเมื่อวานนี้ชี้ชะตาว่าเราจะได้แชมป์รายการดูไบคัพหรือไม่ด้วยการที่เราเจอกับ ยู ยี่สิบสาม ของสิงคโปร์แล้วทีมชาติไทยก็ชนะไปสองประตูต่อศูนย์ได้ประตูจากครึ่งแรกหนึ่งประตูและครึ่งหลังหนึ่งประตูนะครับทำให้เราคว้าแชมป์รายการนี้ไปครองได้ครับอ่าอันนี้ก็เป็นข่าวดีเล็กๆน้อยๆสำหรับอนาคตใหม่ทีมฟุตบอลชายไทยครับ
ไม่มีแล้วใช่ไหมคะกีฬา
ไม่มีแล้วครับ
อย่างนั้นไปบันเทิงเลยค่ะ
อืม
ดูภาพนี้ค่ะ เป็นภาพของนางเอกซุปเปอร์สตาร์ที่ว่ากันว่าโฆษณาตัวหนึ่งเนี่ยเธอจะได้เงินประมาณ เจ็ดแปด ล้าน
ฮะ
คุณอ้ำนี่เขาว่าตัวหนึ่งแปดล้าน
โฆษณาเนี่ยนะโอ้โหชอบมากเลย
อันนี้ไม่ใช่คุณอ้ำอันนี้เป็นคุณชมพู่
ไม่เป็นไรผมชอบทุกคนแหละครับ
อารยา
ฮะ
เอเกฮาเกต
ที่เขาเพิ่งแต่งงานไปป่ะ
ในท้องของเธอเนี่ยตอนนี้มีบุตรอยู่สามเดือนค่ะ
เลอ
สามเดือน
เออเออ
คุณแม่สามเดือน
ฮะ
ที่ตอนแรกมีข่าวว่าเธอต้องนอนนะคะเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวครรภ์จะไม่แข็งแรงเนี่ย
ครับ ครับ
นี่ลุกขึ้นมาถ่ายเซ็กซี่แล้วซัมเมอร์
สวยอะ
เจ๋งไหมล่ะ
สวยมาก
เพราะเขารู้ว่าคุณต้องชมก็เลยถ่ายมาให้ดู
แล้วค่าถ่ายเท่าไหร่
ไม่แน่ใจอ่ะไม่ได้บอกแต่รู้ว่าถ้าโฆษณาอันนี้มันเป็นโฆษณาโอ้ยต้องเยอะค่ะเพราะโฆษณาชุดชั้นใน
เออ
นะ
คือคือเขาบอกว่า
นี่ท้องสามเดือนอยู่นะคุณ
เขาบอกว่าระดับตัวแม่เนี่ยนะ
ค่ะ
บางชิ้นเนี่ยได้กันทีเป็นหลักแปดหลักเลยเหรอสิบล้านเลยเหรอ
ก็อย่างที่บอกไง ได้ค่ะได้
เลอ
เป็นอย่างนั้นนั่นแหละค่ะ
โอ้โหรวยกันจังกันจริงนะฮะ
อ้าว ก็ถ่ายบ้างสิใครไปห้าม อ้าว
สตันไปแปดวิเลยครับถ้าให้ผมไปถ่ายชุดว่ายน้ำแล้วก็
ไม่
เอาอย่างนี้ดีกว่า
อ่ะ
คุณผู้ชมไม่ต้องฝันร้ายเห็นผมใส่ชุดว่ายน้ำ
อืม
แต่คุณผู้ชมที่เป็นชายไทยใจฉกรรจ์เหมือนผมอย่างเงี้ย ในภาพต่อไปที่ผมจะเอามาให้ดูอย่าโกรธกันนะครับถ้าผมจะทำลายความฝันของท่านในวัยเด็กซะยับเยินยับเยิน เด็กๆคุณเคยเห็นเด็กผู้ชายเขาดู
วาย
อุลตร้าแมนไหม
อุลตร้าแมน
นี่แต่ก่อนมันต้องปล่อยแสง
ทำไมเป็นงั้นน่ะ
มีเสียงด้วยฟังเลยครับ
Baby, can't you see I'm calling? A guy like you should wear a warning. It's dangerous, I'm falling. There's no escape, I can't wait. I need a hit, baby, give me it. You're dangerous, I'm loving it.
Do I can't come down? Losing my head spinning round and round. Do you
โหยไอ้นี่มันแบบ anti-hero มากเลยอะค่ะ
หมดกัน
แล้วก็ระหว่างก็อดซิลล่าเต้นหมอนั่นก็ยืนปัสสาวะหันหลังให้เฉยเลย
คือผมพูดได้คำเดียวครับหมดกันไอ้แต่ก่อนอุลตร้าแมนเราจะปล่อยแสงป๊าบ
อ่าฮะ
ทุกวันนี้
ไม่ได้
เออเน่เน่เน่ <laughs> หมดกันเลยครับฮีโร่ผม
แล้วอุลตร้าแมนออกกำลังกายท่าไหนอะคุณ
อุลตร้าแมนออกกำลังกายท่าไหนด้วยเหรอ
ได้ทุกท่ายกเว้นแกว่งแขน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแสงมันพุ่ง
ถามจริงๆลูกเป็นคนตั้งคำถามใช่ไหม มุกสามบาทห้าบาทอย่างนี้
เปล่า คิดเองได้เรื่องแบบนี้
ฮะ นะครับนั่นก็คือมิวสิกวิดีโอที่ทางญี่ปุ่นก็ทำออกมาแล้วก็ส่งเผยแพร่กันต่อในไลน์แล้วก็ข้อความเช้าวันนี้สิ่งที่ผมได้รับ
ค่ะ
เหมือนกันทุกคนคือหมดกันฮีโร่ในวัยเด็กของข้าพเจ้า
จบกันนะคะ
นะครับอ่ะ
ยังมีเรื่องบันเทิงปิดท้ายอยู่นะอยากให้ไปดูกันเลยค่ะเป็นบันเทิงต่างประเทศค่ะ
ฮะ
มาติดตามบันเทิงเช้านี้นะคะ ที่จะพาไปที่งานนิทรรศการศิลปะกรุงปารีสที่รวบรวมนำเอาผลงานทั่วทุกสารทิศมาจัดแสดงในธีมเปรียบเทียบมุมมองศิลปินที่ไม่ใช่ชาติตะวันตก ตั้งแต่แอฟริกา โอเชียเนีย อเมริกา และเอเชีย ที่สำคัญงานนี้มีภาพสเก็ตตลอดอายุการทำงานของพาโบล ปิกัสโซ ศิลปินชื่อดังจากสเปน รวมทั้งผลงานสีน้ำมันชิ้นเอก Three Figures Beneath a Tree ซึ่งใช้เวลาในการสร้างนานข้ามปี เพราะการรวบรวมผลงานของเขาไว้ในชิ้นเดียว ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากรูปปั้นในต่างแดนต่างวัฒนธรรม ส่วนแฟนๆท่านใดสนใจนะคะ คงต้องรีบนิดนึงค่ะ เพราะว่าทางผู้จัดจะเปิดให้เข้าชม ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้เท่านั้นค่ะ ห่างหายจากวงการไปนานนับ สิบ ปีเลยนะคะสำหรับ Eminem แรปเปอร์ชื่อดังที่ถูกขนานนามว่าเป็นแรปเปอร์ที่ดีที่สุดในโลกที่ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวบ้างแล้ว แต่ว่าเป็นการดันลูกสาวแท้ๆ ออลลี่ สกอตนะคะ ให้ก้าวเข้าสู่วงการ หลังเพิ่งมีอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์ เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา โดยเมื่อช่วงต้นปีนะคะ ฮาร์ลี่นั้นได้โพสต์ภาพย้อนวัย ขณะยังเป็นเด็กอายุประมาณ เจ็ดถึงแปด ขวบ ผ่าน Instagram ก่อนจะโพสต์ภาพพร้อมชายหนุ่มนิรนามรายหนึ่ง ซึ่งเป็นภาพเต็มตัวนะคะ ทำให้เห็นเรือนร่างของเธอได้อย่างดี แม้ว่าคุณพ่อ Eminem นั้นจะต้องการดันลูกสาวเข้าสู่วงการเพลง ตามรอยผู้เป็นพ่อ แต่รูปร่างหน้าตาสวยเป๊ะขนาดนี้ แวะไปเป็นนางแบบก่อนก็ไม่เสียหายนะคะ
นะครับ
ค่ะ ไปยังไงต่อคะ
ไปไม่ถูกแล้วครับ <laughs> เจออุลตร้าแมนเข้าไปแล้วบอกให้ผมไปถ่ายชุดว่ายน้ำผมว่าไปที่นี่ดีกว่าครับพบกับพี่ๆสามท่านรูปหล่อตลอดกาลทั้งสามท่านดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
แต่แต่อุลตร้าแมนนี่ทำลายความรู้สึกจริง ๆ อย่างที่คุณต้นว่านะ
พี่
เออผมก็เพิ่งเห็นเนี่ยว่าเพราะสมัยเราเด็กๆนี่ดูแล้วมันเป็นพลังอ่ะ
มันเป็นฮีโร่นะพลังจะหมดมันต้องกระพริบแต่ทุกวันนี้มาเต้นเพลงบริทนี่สเปียร์เรียบร้อยเลย
ตกลงจะโทษใครดีฮะ
อะไรนะฮะ
โทษใครดี
มันอยู่ต้องอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงอะอุลตร้าแมนก็คงอยากจะดูอะไรเกาหลีบ้าง
อ๋อ
ก็ถ้าโทษก็ต้องโทษคนที่อยู่ใน
อะค่ะ
YouTube กับอยู่ในใจสาวกอะทำให้ YouTube ชุดนี้ดังขึ้นมาได้
อ๋อ
นะคะ
<laughs> วันนี้มีเรื่องอะไรครับพี่ อุ้ย
เดี๋ยวจะพาไปต่างประเทศหน่อย
จะไปดูอุลตร้าแมนเหรอครับ
ไปดูไปแถวๆกัมพูชานะ
กัมพูชามีใครเคลื่อนไหวอยู่ที่นั่นเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
อ่า ฮะ
ไปสายทางช่องอะไรนะคะสายตะกูป่ะคะ
สายตะกูฮะ
อ่า
ไปสายตะกู
อันนี้ไม่ใช่คำพูดไม่สุภาพนะครับเขาชื่อช่องสายตะกู
อ่าฮะ
อ่าแล้วยังมีเรื่องอื่นน่าสนใจอีกเยอะแยะเลยนะครับวันนี้
ค่ะ
ครับ
ครับคุยเคาะเจาะข่าวนะครับอย่างที่บอกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์รวมถึงเสาร์อาทิตย์เอาง่ายๆสัปดาห์ละเจ็ดวันอย่าเปลี่ยนไปไหน
ค่ะ
นิวทีวี ช่อง สิบแปด มีทุกสิ่งอย่างที่คุณอยากจะได้นะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ